เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวนี้เจ้าพุทโธนะครับ เสียงค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ เป็นเจ้าพุทโธเลยนะครับผมเป็นนกกุกเดียวนะครับ กุกเดียวครับเจ้าพุทโธ เป็นนกเสียงใหญ่นะครับผมได้ยินเสียงโยนแล้วครับก็เลย ย้ายมาตั้งตรงนี้นะครับ แหมไม่ยอมเรียกครับผมเข้ามาแล้วคูอย่างเดียวเมื่อกี้นี่มันเรียกอยู่เสานู้นนะครับ นะครับเสาโน้นนะครับผมก่อนที่ว่าจะเข้ามาร่วมนะครับ นี่ครับ เป็นเจ้าพุทโธโหชัดแจ๋วด้วยครับ เป็นเสียงใหญ่เลยนะครับตัวนี้ เจ้าพุทโธชัดแจ๋วแน่นอนครับผมเสียงเบ้อเร่อเลย เสียงค่อนข้างใหญ่ครับก็ไม่ถึงกับเบ้อเร่อนะครับแต่ว่าค่อนข้างใหญ่เลยครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับผมเอาละเดี๋ยวจะเอาลงมาให้ดูครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ จะสวยงามไหมแป๊บเดียวครับ นี่ครับผม ถ้าเข้าร่วมแล้วนะครับผมยากครับที่จะได้ออก เสียดายครับที่แรกมาถึงเสียเวลาตั้งนานครับผมไปจอบเอา หลิวตันนะครับโอ้หลิวตัน เสียงเล็กกลางๆนะครับโอ้โหขาลม สุดยอดเลยครับทั้งขัดทั้งหนุนเลย ไม่ยอมเข้าร่วมครับ เมื่อ ก่อนที่ว่าโควิดจะมานะครับผมมาหาต่อแถวนี้ นะครับแล้วก็ ทำมันหลุดไปนะครับ มันเข้ามาร่วมแล้วครับตบหลุดนะครับ มาแข่นนี่แหละครับตัวเดิมนี่แหละมันถ้าจะจำได้ครับมาบินวนเฉยๆแล้วไม่กล้าเข้าครับตัวนั้น เป็นนกหลิวตันครับเสียงเล็ก มากลางๆ โอ้คารมนี่สุดยอดเลยครับ ก็เลยมาตามเอา มาเจอไอ้นี่นะครับผมเรียกเจ้าพุทโธครับชัดแจ๋วเลยครับตัวนี้ เจ้าพุทโธแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับผมให้ดูสนับปีก ให้ดูลายครับโอ้สอตา เป็นนกกุกเดียวนะครับตัวนี้เสียงใหญ่ครับ น่าจะเป็นตัวผู้นะเดี๋ยวจับออกมาให้ดูครับ นี่ครับท่านผู้ชมเป็นตัวผู้ครับแข้งสั้นใหญ่ แข้งสั้นใหญ่ครับ สวยครับผม นี่ สวยครับ เสียงใหญ่แน่นอนครับผมตัวนี้ เป็นนกหนึ่งกุ๊ก เอาละครับผมแต้มที่สี่นะครับของมะแข่นนะครับของวันนี้นะครับ จัดแล้วครับผม แต้มที่สี่นะครับ เอา สักหน่อยสักหน่อย นี่ครับ แหมเมื่อกี้นี้เขามาหาครับผมไม่คูครับ ธรรมดาของนกหมานครับผมสังเกตดูได้นะครับ ถ้าเข้ามาร่วมแล้วนะครับถึงไม่เล่นมันก็โดดนะครับเฉลย มันหมานครับ ขอให้เข้ามาร่วมอย่างเดียวเมื่อหลิวตันนั้นไม่ยอมเข้าร่วมเลยครับได้แต่บินวน ไปวนมาเฉยๆไม่ยอมเข้าร่วมครับถ้าเข้าร่วมก็เรียบร้อยแล้วครับ <coughs> เอาละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งด้วยครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับช่องของเขยเมืองแพร่นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ